ได้รถคันหนึ่งแล้ว เนี่ยพี่ตุ๋นมาขึ้น
เอาเคอร์ฟิวเฉย
มาเลย
เคอร์ฟิวจุดจุดไอ้เหี้ยงงว่ะ
โนบีมาเหรอ
ตำรวจมาทำแบบทำงานแบบส่งๆเนาะ
โอ้พี่โนบีแม่งรู้ว่าโจร
เฮ้ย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 เอาไอ้เชี่ยเอาไม่เอารถหน่วยงานมาเอา
ไม่เอา
ไม่เอารถหน่วยงานมาวัด
ทำไปด้วยทำไปด้วย
ขึ้น
อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
เอาเราไม่ลงรถคืออะไรอ่ะเอา
ไปเลยไปเลย
แล้วเล่นแบบ
เอาไม่ใช่รถหน่วยงานเอา
ตายไหม
พี่
ฮะ เล่นไม่ใช่รถหน่วยงานแล้วเอาปืนพกยิงแบบขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียว
เบอร์
ไม่มันเอาไปยิงได้ไงอ่ะ
เบอร์เกอร์บอกให้เปิดเบอร์เกอร์บอกให้เปิดเคอร์ฟิวแล้วเบอร์เกอร์ตายอยู่ ต้องวางวอร์มให้เหรอครับ
ใช่
แดกผม
อะไรของมึงเนี่ยตำรวจโอ้
ไอ้ดีมกลับไปเข้าเวรเนี่ยไอ้ดีมกลับไปเข้าเวรมันแดกผมเข้ารถแล้ว
ทำไมวะเฮ้ย
เอ้ามันมากับสนแล้วมันพาผมไปทำคดีผมอยู่คดีกันเหรอ
โอ้ยเหี้ยนี่ยิงกู
รอ
ตั้ม
เฮ้ยเหี้ยนี่ยิงกูเลยยิงกูเลย
รถหน่วยงานอ่ะมันเป็นรถหน่วยงานอ่ะ
มันเพิ่งมาเปลี่ยนรถหน่วยงานมันเพิ่งมาเปลี่ยนรถหน่วยงาน
ตำรวจดีนะใครเขาอยู่คาเมโลลงมาตีตำรวจเลย
ตำรวจหน้าหี่นะไอสัตว์
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา พี่ขึ้นมาเร็วมันจะยิงปืนเร็ว พี่ระวังหลังมา
ตามกูไม่ได้เลยโง่ไอ้เหี้ย
วิ่งเด็ก
มาแต่งนี่ปะ
เอา ขับรถโง่อะ
คือว่าล็อกกี้กับเบอร์เกอร์ตายแล้วนะไม่สามารถลุก story นี้ได้นะ
เออ แล้วคือเอ้าตำรวจแม่งรับกันหมาแม่งรู้ก่อนกันบ้างบ้าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
งงนะงงนะ
อ่านกฎกันบ้าวะ
เล่นรั่วจัดเลยตำรวจไอ้เหี้ย
ตำรวจเด็กน้อยอ่ะ
โคตรเล่นแบบ
ตำรวจตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
ไม่ใช่คือเราตีนั่นไปเรายังไม่ได้ทันได้ตีตำรวจใหม่เลยแม่ง
ไปไหนเปลี่ยนชุดเหรอ
ย้ายแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
รถหน่วยงานก็ไม่ได้เอามาสอง
พี่ใกล้ตาย
ไม่ได้เจอคดี
มีคลิปแบนตำรวจแม่งเลย ตำรวจมั่วนะตำรวจมั่ว
เขาบอกว่าไอ้ตำรวจคนนั้นไอ้ตำรวจใน รถสีชมพูบอกว่าผมจะมาซื้อข้าวครับแล้วคุณมาตีรถผม
ไม่ครับไอ้เบอร์เกอร์วอกูได้ยิน
เอาขึ้นรถทำไมตำรวจมึงลงมามึงลงมา ลงมาดิมึงลงมาดิควายเกมบนรถเหรอ
รถด้วยงานมา
เอาเหยียบกูตายไอ้เหี้ยมึงเป็นควายเลยหนาไอ้สัตว์
เออเจอกูดิ
ใจเย็น
มึงพูดกับกูดิเหี้ย
มึงพูดกับกู
ไอ้ดีมาดีมาดี
เหี้ย แม่ง
และไอ้เหี้ยไอ้ที่บอกเวรออกเวรแล้วก็ไปตี แล้วเข้าเวรก็
ไอ้เหี้ยใจเป้าไอ้สัตว์
ไม่ได้
ไอ้สัตว์เหยียบกูตายไอ้เหี้ย
ใจเป้าไอ้เหี้ย
นี่เราอัดคลิปไว้ว่าเหยียบอ่ะตอนเหยียบ
อัดกวาดหมดทุกตอนกวาดหมดทุกตอนกูบอกให้ไอ้เหี้ย
ไอ้ทอมตกแมป
ไอ้สัตว์
ถูกแบบเลี้ยวผมออกจากรถก่อน โอเคขึ้นมาแล้วพี่
เจรถมาแล้ว
ตอนมันไม่ใช้รถหน่วยงานกูก็มีคลิปอ่ะ มึงเจอกูแน่จะล่อแม่งให้หมดทั้งเซิร์ฟเลยไอ้เหี้ย
พี่มันอยู่ในวงแดงเนี่ยพี่ไหนวะ
อย่าให้กูลงทุนจ้างยิงเซิร์ฟแล้วกันไอ้สัตว์
มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตำรวจใกล้ตายแล้วตำรวจใกล้ตายแล้วตำรวจใกล้ตายแล้ว
ตัวหลังหลัง
มึงลงมามึงลงมาทุบเลยมึงลงมาทุบเลย
ได้
เอ้ย
ลงมาทุบเลยลงมาทุบ
มึงมาจอดใกล้ๆมันแล้วมึงทุบเลย
เต็มมาดิ
เออมันยิงมันยิง
ถ่ายรูปนะไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายรูป
พี่ผมรอไปอยู่ผมรอไปอยู่เข้าหลังเข้าหลัง
ตามถนนนะกูขับตามถนนนะ
พี่เร็วเร็วเร็วผมรอไปอยู่ผมรอไปอยู่
รถจะพังว่ะทอม
เอ้ย
รถมึงอะ
ลงเลยลงเลย
ไม่ มึงลงแล้วมึงทุบเลย มันจะตายแล้ว
มันอยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเกินมันยิงกันเนี่ย
มึงไปใกล้ๆมันแล้วมึงทุบมัน
พี่มารับผมหน่อยดิคาเมโลอ่ะ